ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะน้องคอปเตอร์นนทิยามาถ่ายคลิปแรกนะคะ เอ่อเพิ่น เลขออก เลขทะเบียนรถรถของเล่นเพิ่นนะคะหกหนึ่งแปดสามตัวท้ายนะคะสามตัวท้ายหมุนสองข้างนะคะคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นตีทะเบียนรถ ตรงๆนะคะ เอ่อ แปดสามสองหนึ่งนะคะออกข้างล่างตรงๆเข้าทั้งสองคลิปนะคะเลขของเพื่อนนี่เข้าสามงวดซ้อนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะมือนี่เลขออกนะคะตอนเย็นๆเพื่อนไปตลาดเพื่อนซี่ทะเบียนรถนะคะเป็นทะเบียนอันใดให้ต้องงวดไปชมน้ำกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะน้องคอปเตอร์ตีทะเบียนนะคะแปดสามสองหนึ่งฟาดไปสองมือพี่น้องเอ้ยออกสองตัวสองหนึ่งตรงๆ ข้างล่างนะคะ งวดถัดไปหันเพิ่งตีทะเบียน แปดเก้า สี่ห้าหรือห้าสี่นะคะเพิ่นตีตรงแปดเก้าเลขออกแปดเก้านะคะ อาเพ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักสองหนึ่งนะคะ แล้วงวดนั่นเพิ่นตีหกหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งนะคะสังเกตดีๆน้องคอปเตอร์ตีเนี่ยจะออกตะข้างล่างนะคะ นะคะขั้นนี้เด้อค่ะเพิ่นตีนะคะ อ้าวน้องคอปเตอร์ตีทะเบียนสองมือเลยดู
ถ้าแม่นโทรมาหาอีกมื้อวานนี่ยังสิคักมื้อวานนี่ฟาด สองหนึ่งอย่างเดียว
โอ้ยขนขี้งลูก อาได้หลายบันไดบ่นี่
ได้พ่อคานมให้หลาน
โอ้ยดีใจน้ำเด้อค่ะนี่พี่น้องเมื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 องโดนี่นี่
คานมคาแพมเพิร์ดให้หลานเลย
คือแม่นค่ะแต่เงือสามงวดเลี่ยนกันล่ะ สามหนึ่งแล้วก็แปดเก้าแล้วก็สองหนึ่งสุดยอดอีหลี
เลขสิออกเพิ่นเฮ่ดีใจตบมือนั่งตบมือ
อย่าบอกได้ว่าพาหลานไปดำหน้าอยู่พุ่น
เฮิดอยู่ในเฮียน ไปฉี่ข้างเพิ่นนี่
อืมเอาสิอีหลีว่าเป็นยังแต่แกนน้ำไม้ก็ได้อืมเนาะสุดยอดอีหลี
นั่งอยู่เฮียนเปิดเบิ่งเลขพ่อเขาทายน้ำเด็กนั่ง
จ้า
บ่ติ่งเลย
เอาคือลูก
นั่งอยู่ซื่อๆเลย
ปานคนใหญ่
แม่น
รุ่นเลข โอ้ยขนทิ้งลูก
อัน ถามว่า ย่าสิถือบ่มื้อนี้เลขเตอร์สิถือบ่เอามือจับหูไว้
ปล่อยเลยปล่อยเขาไปเลย อืม
เอามือจับเสียถ้าเลขบ่ถือผู้อาเพิ่นว่าถ้าเลขบ่ถือสิบิดหูเด้อ
จ้าจ้า
อันบาดนี้ ก็เลยมากอดกับย่าถือบ่ย่าสิได้บ่
จ้า
อันสิได้พาไปเที่ยวไปซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส
จ้า
เฮ้ ยกมือขึ้นเฮ้ พ่อเลขออกตบมือ
เอา เด็กน้อยยังคือมีเส้นคักแท้เนาะ
ชัก
ปานผู้ใหญ่แม่นบ่นั่งรุ่นเลขปานคนใหญ่
แม่น นั่งรุ่นเลขเลยจนเลขออกบิดเรียบร้อยจังลูกหนี
เคยมีบ่อ่ะงวดใดบ่ถูกแล้วเขาเฮ็ดหน้าแบบใด
ถ้าถ้างวดได้บ่ถือเขาสิบ่เฮ่บ่หยัง
บ่
เขาสิเสยเขาสิแลนเหล่นเสยเลย
อืมแปลกเนาะอืม หนูก็บ่กล้าหนูบ่มักหนูซื้อน้อยๆ <laughs> หนูหนูบ่มักเลขสองหนึ่งหนูซื้อสามแปดซื้อหมดทุกตัวที่ว่าซื้อบ่หลาย
เอา ก็ยัง กะที่เว้าให้ฟังเนาะว่าฝันดีเนาะ
จ้าจ้า
อันที่เห็นสองหนึ่งตรงๆแมน
ที่ว่า ที่ว่ามีผู้ชายแม่นบ่ ที่ว่าอาไปเสี่ยงแล้วผู้ชายวางได้ก่อ
อันเห็นไปนั่นออกมาแล้วเห็นไปเห็นแล้วอันผู้ใดบ่เห็นสิบอกเด้อสองหนึ่ง
ป๊าดบอกคักเนาะ
กะซ้ำนี่บอกตรงๆก็ยังว่าโอ้ยบ่เคยบอกเคยเห็น
เนาะ
ก็ยังได้เว้ากันอยู่กับ เอฟ ซี ว่าถ้าฝันเห็นเป็นโตจังซี่บางเที่ยมันก็บ่ถูก
จ้า
ปานนี้ เอฟ ซี ก็เลยเว้าว่าเป็นเลขหลานเนาะ
จ้า
มันก็บ่แน่มัน
ตรง ตรงกัน
เออมัน
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่มาโอ้
อันอะอาเจนว่าว่ามั่นใจเนาะมั่นใจ
ยเสียดาย มั่นใจคัก
เจนว่ามั่นใจหกสี่กับสองหนึ่งน้องคอปเตอร์ฉีกขาดแล้วเด้อพี่น้อง
แม่น เลขกันรถคันที่ซื้อมานั่นออกตรงๆเลขท้ายสามตัวไหมหกหนึ่งแปดไหม
แม่นอันนี่นี่คลิปแรก
แม่น
คลิปแรกหนูว่าหนูขับค่ายขับค่ายอยู่ในหันน่ะ
เมื่อแรก เอารถออกมาให้มันเบิ่งในคันอันที่ซื้อมาไปซื้อนมซื้อมาได้จังไดมาออกแล้วแม่นบ่
อัน แม่น ที่หนูมาตามอันตั้งแต่ต้องงวดน่ะเนาะ
แม่นอันหกสี่เนี่ยมันเป็นอันมันเป็นสามหกเนาะ
แม่น แม่น
พี่แต้มเดียวเนาะ
สามอ่าอาซื้อสามสองหนึ่งมันบ่ลอตเตอรี่มันไปออก
แมน สี่สองหนึ่ง
เกือบได้ลอตเตอรี่อีกอือดวงดวงเนี่ยเนี่ย
ได้อัน ได้เลขสองตัวใบหนึ่ง
อีหยังวะอีหยังเกี่ยวกับเขามันก็คูณไปเบิดเนาะ <laughs> เอาก็ลักเอาอันรถมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่แหม่ออกเลขสามตัวเลยแหม่
ออกสามตัวหมุน
ถ้าแม่นหาลอตเตอรี่ได้มันได้สามตัวตรงนี่สิได้ทั้งหน้ากับแมนทั้งท้ายกับแมน
สามตัวท้าย ข้างท้ายพี่ ข้างหน้าก็มีนี่ที่นนทิยามาสัมภาษณ์ตั้งแต่ตองวดนะคะหกหนึ่งแปดมันไปออกสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะคะปัดเข่าสองคลิปเลย
ออกตรงแค่ตรงแน่ว่าโอ้ยแต่แม่นหาลอตเตอรี่ได้ก็เลยสิได้เนาะ
อืม ปัด อีหยังเกี่ยวกับเขาออกเลขทั้งหมดพี่น้องสุดยอดอีหลี
เมื่อคืนเขากิมเลขเล่าให้เห็นอาเขาก็ได้เจ็ดศูนย์
คลิปแรก อ้าวเขียนเลขบ่อ่ะเขียนเลข
มือมือกิมโทรศัพท์
อ๋อเอามือเอา
ถามว่าสิออกตัวใดมือกิม
เคยเอาอันเอ่อเครื่องคิดเลขมาให้กินบ่
บ่
อื
มีแต่โทรศัพท์เปิดโทรศัพท์เลยเขาสิกิมเอา
ม อืมหนังสือพ่อได้ค่ากับเขาวมันบ่
แม่น
โอ้สุดยอดอีหลี
พอได้ซื้อขนม
เด็กน้อยอีหยัง
ซื้อขนมให้หลานออกมาบ่ได้ซื้อบ่ได้ก็ถือก็ซื้อขนมมาให้หลานพอได้กินไปเป็นมื้อๆ
อื ม โอ้สรุปว่าเขาทั้งสองคลิปเขาสามตัวท้ายหกหนึ่งแปดแล้วก็เขาสองหนึ่งเลขรถทะเบียนขั้นนั้นดีใจน้ำเด้อค่ะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดอยากทำบุญกับน้องคอปเตอร์นะคะนนทิยาขึ้นหน้าจอนะคะศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ ตอนนี้ก็มีคนโอนมาแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอประมาณเอ่อสามสี่มื้อนะคะนนทิยาจะมามอบให้เห็นเห็นทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ผู้ใดอยากซอยคานมหลานนะคะนะคะเพิ่นจะได้มีกำลังใจหาตีทะเบียนรถให้เฮาอีกนะคะ
อืม ไอ้เฮ็ดแล้วบอกอีก
รู้ นะคะรู้เรื่องเพิ่นผู้ใหญ่นะเนาะ
เพราะว่าก็บอกก็ว่าจั่งซี้ก็ว่าอันถ้าสิปัน เอฟ ซี ปันพี่ปันน้องเพิ่นสิได้ซื้อขนมให้กิน
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ได้เด้อให้เขาเด้อ
ค่ะ
มันก็เย่ยังว่าเกิดจังซี่
อืม
มีแต่เย่
ตอนตอนถามอยู่หันเพิ่นก็เฮ่เนาะ
แมนอยู่เฮียนก็เย่ อันสิให้บ่สิปั่นบ่ปั่น เอฟ ซี ปั่นพี่ปั่นน้องเพิ่นบ่เย
ค่ะ
่
อืม
เอาแต่ว่าสิได้อีหลีตบมือกันนะแล้วก็นั่งตัวแปะๆอยู่จังซี่
สุดยอดอีหลี อื ม <laughs> หนูซื้อคันนั้นนำเด้เอ่อ
ซื้อขั้นนั้นก็ซื้อ
เอ่อรถลูกชิ้นเอ่อคลิปแรกเนาะที่เป็นหกสี่เก้าสี่หนูก็ซื้อ
แมน แมน แต่ว่ามา มาซื้อตัวนี้ล่ะนี่ลองเบิ่งตัวนี้ล่ะนี่
สองหนึ่งหนูบ่มักหนูไปมักคันพุ่นก็ซื้ออยู่ของซื้อบ่หลาย
อัน ผู้ปูเพิ่นก็บ่มักคือกัน
ซื้ออยู่ซื้อบ่หลาย
นี่ผู้ลุงเพิ่นนี่ว่าบอกลุงแน่เลขสิออกตัวใดลุงแฮงบ่มีเงิน
จ้า
ให้ลุงได้ซื้อกับข้าวแน่
ค่ะ
มื้อวานนี่แล่นอ้อมรถช่วงเที่ยง
ค่ะ
แล่นอ้อมไปอ้อมมามือเดียวนี่ไปฟาดสองหนึ่งเปะลงเทียเดียวเลย
อื มสุดยอดเลยเนาะ โอ้ย แต่ปานนั้นอาเรียนก็บ่ซื้อว่าบ่มัก
บ่บ่ซื้อบ่มักว่ามันบ่ออก
อืม เสียดายเนาะ เพิ่นสิตีคันใดเนาะคือรถหลายแต่ทั้งรถเพื่อนบ้านทั้งรถอา <laughs> เพื่อนบ้าน
ขั้นใดก็ขั้นใดก็อย่าถ้าเราถือใจถ้าเราหมายตาเห็นแล้วสิ ถ้าไปวังหนึ่งหันเราเห็นรถคันหนึ่งแล้วเราสินี่นี่
บ่รถไผอ่ะ
บ่รู้รถแล่นอยู่ข้างหน้า
ซี่ทะเบียน
ทะเบียน
ทะเบียนหยังอาจำได้บ่
ทะเบียนเจ็ดศูนย์หนึ่งหก
แม่ พี่น้องซี่ทะเบียนได้บ่ได้ตี อันนี้เป็นแนวทางจดให้ก่อน
สี่สองเจียนี่นี่
อืม
ออกบ่ พุ่นรถเพิ่นแล่นไปแล้วออกบ่นี่
อืมรถกระบะบ่
รถเก๋ง
คือเฮาแล่นต่อดากกันไปตลาด
แมนเพิ่นแล่นเพิ่นแล่นมาที่แรกแล่นไปก่อนแล้วเพิ่นเลยแล่นมากดเพิ่นเลยแซงขึ้นนา
อื ม จ้าจ้า
ขึ้นนาไปแล้วบัดนี้ก็นั่งเล่นอยู่กับผู้เอื้อย
จ้า
นั่งเล่นไปเล่นมาเห็นรถคันนั้นแล่นออกนาไปลุกขึ้นอื้อจี้ไปเลย
อ
ชี้ใส่รถคันืเอ้าบ่แม่นมันสิบอกเลขเขาอีกติกันเลย
ม อืม อีหยังก็อาทะเบียน
เจ็ดศูนย์หนึ่งหก
เจ็ดศูนย์หนึ่งหก
เขาสี่สองเทีย
อืม เพื่อเพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซี
ถ้าเบิ่งรอบโค้งสุดท้ายอีกสักกัน
ไปหาซื้อ คงบ่คงสุดท้ายละอีกประมาณ สามสี่ มื้อหนูก็สิมาอยู่
นี่ละกวดเดินนี่ละออกไว้
อืม
เอารถให้ยับออก
ไม่เหยียดหลังจังหวัดหนึ่ง
สา
ไม่ก็ดีนี่ โอ้อาทิตย์หนึ่งเลย ดำหน้าอาทิตย์หนึ่ง
เคยบ่อาเคยเคยสีจั่งซี้ออกบ่
บ้านเคยสี่จักเทีย
บ่
มีแต่ยางไปตี ยางไปตบ
อืม มันก็ตีบ่ได้เนาะรถเขาเจ้าแล่นเนาะอื
แมนเพราะว่ารถบ่ได้จอดเนาะรถแล่นออกหน้า
ม ค่ะ
แต่ว่าทุกเทียนี่แม่นรถแล่นออกหน้าจังซี่เขาก็บ่ซี้เด้
อืม
มันมันอาจสิแปลกๆอยู่เด้
แปลกบ่ แปลกอยู่เด้อเนาะ
แม่น แม่นเห็นรถไปหลายๆเขาก็บ่ว่าสิลุกเบิ่งเขาสินั่งเล่นเฉยแหม
อืม ค่ะ
อันนี้เขาจังไดจังนั่งอยู่เขาจังไดลุกขึ้นลุกขึ้นละซี้
อื ม
สิปีนมานั่งหน้านำซี้ใส่รถคันนั้น
จ้าคันแม่นตัดก็ตัดได้เจ็ดศูนย์กับหนึ่งหกเนาะ
แม่น
ตัดได้ซ้ำนี่เป็นแนวทางกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสี่ใส่รถสี่สองรอบเลยมันบ่
นี่แหละ แม่นสี่สองรอบเลย
เอ้า หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเพิ่นสี่ต่องวดนะคะ
นี่ละมักต่องวดจังซี่ล่ะ
มักต่องวดนะคะ ทะเบียนรถเต็มเต็มเจ็ดศูนย์หนึ่งหกนะคะนนทิยาตัดให้เจ็ดศูนย์กับหนึ่งหกนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งสิงหา สองห้าหกเจ็ดนะคะ นะคะถ้าผู้ใดโอนมาเดี๋ยวนนทิยาจะมามอบประมาณอีกสามสี่มื้อนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ขอบคุณอาเพ่นหลายๆเด้อค่ะที่ เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อบางท่านบางคนอาจจะบ่ทันได้ซื้อบ่มักนะคะ บางคนอาจจะเบิ่งซื่อๆนะคะ นะคะ
เลขงาม
ต้องรออีกโค้งสุดท้ายงามบ่นี่
งาม
<laughs> วังหันสองหนึ่งบ่งามมันบ่เลยบ่ซื้อ มันก็มีคนมักก็บ่มักนะ อื
แต่เจ้ามือเพิ่นนั่นถามมา
ม
มันบ่ค่อยออก
อันฝันว่าเจ้าจ้างหมอลำมาเล่นอยู่หน้าบ้านหันหน้าไปเงียดก่อนเพิ่นไปซื้อสามเก้าเก้าสามก็เลยว่าถ้าอยากได้เงินซื้อรถสองหนึ่งก็บอกจังซี่
จ้าเพิ่นก็บ่ซื้อ
เพิ่นก็บ่ซื้อนำ
อืมเพิ่นบ่มักเนาะ อุ้ยคนบ่มักอัน
เพิ่นมักเลขทะเบียนบ้านเพิ่นเพิ่นว่าคนไปนั่งเต็มอยู่พุ่น แต่ว่าผู้จ้างหมอลำเป็นผู้พี่
อ๋อ อืม
จ้างหมอลำมาบัดหันหน้าเวทีหมอลำไปทางพุ่น
บ่เพิ่นฝันเกี่ยวอาเพิ่นน่าสิเสียอาเนาะ
<laughs>
คือว่าเนาะคนบ่มักเว้าจนนิ่งหลับเพิ่นก็บ่ซื้อเด้อพี่น้องนะคะอืมสุดยอดอีหลีเขาทั้งสามตัวหมุนหกหนึ่งแปดแล้วก็เขาทั้งสองตัวล่างสองหนึ่งนะคะ
แม่น แม่นแม่นแม่นอีหลี นี่ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นสิพาไปเที่ยว ตามสัญญา
อืม ไปเที่ยวไส
ไปเที่ยวห้างแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สซื้อ
อ๋อจ้าจ้า
นั่นล่ะเพราะว่าว่าสิพาไปเที่ยวถ้าถ้าถือเลขสิพาไปเที่ยวห้างสิพาซื้อขนมซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส
อ้าว จ้า จ้าเดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันนะคะถ้า เอฟ ซี โอนมาเดี๋ยวจะมามอบนนทิยากับสิหายยุดตอนนี้บ่ทันได้เงิน <laughs> บ่ทันไปคืนเงินนะคะ
<laughs> ดีใจนำได้ทุกคน
ค่ะกสิเพิ่นก็สิได้อยึดนั่นล่ะค่ะ เอฟ ซี เบิ่ง
น้อยได้หลายก็ดีเนาะ
คน
เออ
ค่ะ
ผู้ใดมักก็ซื้อหลายผู้ใดบ่มัก
เดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นซี่ทะเบียนรถนะคะ
ต่องวด
เพิ่นซี่ต่องวด
สี่ต่องวด
เป็นบ่แพงดอก
เพิ่นบ่แพงนะคะซี่ต่องวดเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งหกนะคะ
แต่ขอดีๆมันบ่แพงเด้อ <laughs> ได้โพด
ตัดให้เจ็ดศูนย์กับหนึ่งหกนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
รุ่นหนึ่งหกก็ตรงกับทะเบียนรถใหญ่เพิ่นนึงเด้
แต่ว่าทุกเทื่อนั่น
นะคะ
ผู้ขอบ่เป็นบ่ได้นำเด้
ขอจังใดอาขอเป็น
ขอน้ำหลานหน่อยแล้ว
ขอว่าจังใด
ก็บอกว่าแบ่งปันเพิ่นแล้วบัดนี้ก็สิได้ค่าขนมได้ค่านม
อืม จ้าอืม
ไปซื้อซอย
หนูขอว่าเป็นอานั่นแล้วขอเพื่อ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ส่งมาน้ำเด้อบางท่านบางคนอาจจะเบิ้งซื่อๆว่าท่านได้อยากซื้อนะคะเนี่ยสามงวดซ้อนแล้วนะคะ น้องคอปเตอร์นะคะ พระเอกของช่องแล้วเด้อพี่น้อง ไปไสแล้วบุ
พูดอาเพิ่นพาไปมาแล้ว มาแล้ว
แต่เงิน
เดี๋ยวเงิน